สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนสเปนเปิดบ้านแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไป 2-1 พลาดกันไปครับ วันนี้แก้มือกันแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คืนนี้ยังอยู่ในศึกเนชั่นลีกครับผมกับคู่เด็ดคู่นี้เลย เดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศสคิกออฟเวลา 01:45 น.คู่นี้เจอกันนัดที่แล้วนะครับ เป็นเดนมาร์กบุกมาชนะได้ 2-1 ส่วนผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม เดนมาร์กแพ้โครเอเชีย 2-1 และฝรั่งเศสชนะออสเตรเลีย 2-0 คู่นี้อยู่ในกลุ่ม A นะครับ เป็นกลุ่มที่ 1 ครับผม โดยโครเอเชียเป็นจ่าฝูงนะครับ มี 10 คะแนน ด้านฝรั่งเศสครับ มี 5 คะแนน โอกาสตกรอบไปสู่กลุ่ม B ก็มีนะครับ วันนี้ต้องชนะเท่านั้น โดยวันนี้นะครับ เดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศส ดูทรงแล้วยังไงก็ต้องเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสครับดีเย่เดชองทำทีม หาชัยชนะเจอแล้วนะครับ ปลดล็อกได้แล้ว มาวันนี้ต้องการ 3 คะแนนครับ ยังไงก็ต้องหนีการตกชั้นจากกลุ่ม A ให้ได้ ด้านเดนมาร์กเองก็ ยังไม่ลอยลำนะครับ ต้องชนะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้น่าสนุกครับ น่าจะซัดกันแหลกเลย แต่ดูทรงแล้ววันนี้ยกให้ฝรั่งเศสครับ ราคาต่อก็ไม่แพง คิดว่ายังไงก็น่าจะชนะได้ เพราะฉะนั้นคืนนี้ ต่อฝรั่งเศสเด็ดจริง กินกำไรแน่นอนครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมพจน์พรีเมียมโดยตลอด คืนนี้บอลยังเยอะครับ อยากได้คู่ไหนทักลิงก์มาเลย ผมจัดให้แน่นอน MM88 up วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ